สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะพามาชมริมน้ำปาวแห่งอำเภอศรีธาตุนะคะ สวยมากเลยค่ะ น้ำกำลังพอดีเลย อากาศเย็นสดชื่นมากค่ะ บรรยากาศร่มรื่นสวยมากเลย สวยมากค่ะริมปาว เดินชมแม่น้ำค่ะ ที่นี้ผู้คนเขาจะมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่นี่นะคะ อากาศเย็นมาก เย็นสดชื่นพอดีพอดีเลยค่ะ ที่ริมปาวก็ประมาณนี้ แต่ถ้าฝนมาน้ำท่วมก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกัน สวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะ เย็นสดชื่นเลยค่ะ